สวัสดีค่ะ นักขายมือโปร บทที่ 10 เหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมคนควรจะซื้อ เคยมีเรื่องเล่าต่อกันไปทั่วในสมัยหนึ่ง เล่ากันว่ามีชายผู้ทรงพลังคนหนึ่งที่คลับในนิวยอร์ก เขาท้าทายให้ใครก็ได้ในร้านเข้ามาต่อยเขา หนุ่มๆหลายคนรวมทั้งแชมป์โลกอย่างแจ็คเดมเซ่ ต่างก็เคยขึ้นไปลองพลังหมัดของตนดู แต่ไม่มีท่าทีว่าชายทรงพลังคนนั้นจะสะดุ้งสะเทือนแม้แต่น้อย คืนหนึ่งหนุ่มสวีเดนร่างกำยำเข้ามาในคลับแห่งนั้น เขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ บางคนคิดว่าเขาอาจจะล้มชายทรงพลังได้สำเร็จ ผู้ดำเนินรายการจึงเดินไปหาเขาพร้อมทั้งใช้ภาษาใบ้ให้เขาขึ้นไปบนเวทีเพื่อต่อยชายทรงพลัง หนุ่มสวีเดนก้าวขึ้นไปบนเวทีพร้อมถอดเสื้อนอกออก พับแขนเสื้อขึ้น ส่วนชายผู้ทรงพลังก็เตรียมพร้อมด้วยการยืดอก สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด และบอกให้เขาปล่อยหมัดมาที่ตนเองได้เลย หนุ่มสวีเดนผู้นั้นควงหมัดเข้าหา แต่แทนที่เขาจะต่อยไปที่ท้องอันแข็งแกร่ง เขากลับปล่อยหมัดเข้าที่ขากรรไกรของชายผู้ทรงพลัง เป็นผลให้ชายทรงพลังล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้น เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะความเข้าใจผิดของหนุ่มสวีเดน แต่เขาก็แสดงให้เราเห็นถึงกฎที่สำคัญของการขายข้อหนึ่งนั่นคือ เขาเลือกจุดที่เป็นจุดอ่อนที่สุดของชายผู้ทรงพลัง และทุ่มเทพลังของเขาทั้งหมดไปที่จุดนั้นเพียงจุดเดียว ลูกค้าเองก็ไม่รู้เสมอไปว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดสูงสุดสำหรับเขาคืออะไร ดังตัวอย่างของคุณบูธเจ้าของโรงงานผ้าไหมในนิวยอร์ก เขาคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือบริษัทประกันรายไหนจะเสนอราคาที่ถูกที่สุด และเขาก็จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นสิ่งเดียว เขาให้ตัวแทนขายประกันหลายต่อหลายคนเข้าพบตลอดวันตลอดคืน ก็เหมือนกับที่หนุ่มๆหลายคนเดินเข้ามาต่อยชายทรงพลังที่ท้องของเขา ผมค้นพบความต้องการที่แท้จริงของคุณบูธจากการถามคำถาม ผมดึงเขาออกจากสิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญที่สุดและยกประเด็นให้เขาเห็นว่าสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดสำหรับเขาคืออะไร สิ่งแรกที่ทำให้ผมคิดถึงความสำคัญของการค้นหาประเด็นสำคัญคือ คำกล่าวของลินคอล์นที่ว่าความสำเร็จในการเป็นทนายความของผมเกิดจากการปล่อยให้ทนายฝ่ายตรงข้ามค้านได้ถึง 6 ประเด็น และผมจะคอยจังหวะโต้กลับในประเด็นที่ 7 หากว่าประเด็นที่ 7 เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุด ในคดีการก่อสร้างทางรถไฟข้ามแม่น้ำสายล็อกไอแลนด์ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ในกรณีที่ลินคอล์นนำกฎข้อนี้มาประยุกต์ใช้กับเขา เข้ากับการทำงานของเขาในวันปิดคดี ทนายความฝ่ายตรงข้ามต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมงเพื่อสรุปคดี ซึ่งลินคอล์นสามารถยกหลักฐานขึ้นมาหักล้างข้อสรุปได้หลายจุด แต่ลินคอล์นก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น เพราะไม่ต้องการสร้างความสับสนให้คณะลูกขุน เขากลับละทิ้งประเด็นต่างๆไปหมด เหลือไว้เพียงประเด็นสำคัญเพียงประเด็นเดียว ซึ่งเขาใช้เวลาในการสรุปประเด็นนั้นไม่ถึง 1 นาที และทำให้เขาชนะคดีในที่สุด ผมเคยพูดคุยกับนักขายนับพันคนและพบว่าส่วนใหญ่ พวกเขามักจะไม่ค่อยใส่ใจว่าแท้จริงแล้วประเด็นหลักของลูกค้าคืออะไร ทั้งๆที่พวกเขาเองก็อ่านหนังสือมามาก แต่ก็ยังถามตัวเองเสมอว่าประเด็นหลักคืออะไรกันแน่ เรามาลองทำทุกอย่างให้เข้าใจได้ง่ายกันดีกว่า อย่างเช่น ความต้องการพื้นฐานของลูกค้าคืออะไร ประเด็นหลักที่ลูกค้าสนใจ จุดอ่อนที่ชัดเจนที่สุดคืออะไร คุณจะเข้าถึงประเด็นสำคัญนั้นได้อย่างไร ทันทีที่ลูกค้าให้เหตุผลสัก 4-5 ข้อถึงสาเหตุที่เขาไม่ยอมซื้อ และคุณก็พยายามหักล้างเหตุผลแต่ละข้อของเขา จำไว้เลยว่าคุณจะไม่มีทางขายของ เขาได้สำเร็จ แต่ถ้าคุณปล่อยให้เขาพูดไปเรื่อยๆ เขาจะช่วยให้คุณขายได้ง่ายขึ้น ทำไมนะหรือ เพราะเขาจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ อาจจะมี 4 หรือ 5 ข้อ แต่ในที่สุดเขาก็จะพูดถึงสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดต่อตัวเอง ออกมา และจะพูดถึงอยู่แต่สิ่งนั้น โดยที่บางครั้งคุณไม่ต้องเอ่ยปากพูดเลยสักคำเดียว และเมื่อเขาพูดจบ คุณก็ย้อนกลับมาที่ประเด็นนั้น และมันมักจะเป็นประเด็นที่ถูกต้องแท้จริงเสมอ หลายปีก่อนผมเข้าร่วมงานสัมมนาการขายในพิตต์สเบิร์ก และวิลเลียม จี พาวเวอร์ ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทเชฟโรเลตมอเตอร์ ได้เล่าให้ผมฟังว่าผมกำลังจะซื้อบ้านในเมืองดีทรอยต์ ผมโทรหานายหน้าขายบ้านและที่ดินคนหนึ่ง เขาเป็นนักขายที่ชาญฉลาดที่สุดเท่าที่ผมเคยพบมา เขาฟังในขณะที่ผมพูด และเมื่อเขาฟังไปได้สักครู่ เขาก็ค้นพบว่าตลอดชีวิตของผม ผมใฝ่ฝันที่จะเป็นเจ้าของต้นไม้สักต้นหนึ่ง เขาจึงขับรถพาผมออกไปนอกเมืองไกลถึง 12 ไมล์ จากดีทรอยต์ ไปยังสนามหลังบ้านของบ้านหลังหนึ่งในเขตป่าไม้ที่สวยที่สุด แล้วพูดว่าดูต้นไม้สวยๆตรงนั้นสิครับ มีตั้ง 18 ต้นแน่ ผมมองไปที่ต้นไม้เหล่านั้นด้วยความชื่นชมและถามถึงราคาบ้านกับเขา เขาตอบว่า จุดๆๆดอลลาร์ ผมตอบไปว่า หยิบดินสอของคุณออกมาเหลาใหม่ดีไหม ผมต้องการให้เขาบอกราคาใหม่ แต่ไม่เลย เขาไม่ลดราคาให้ผมแม้แต่เซนเดียว นี่มันอะไรกัน ผมหาซื้อบ้านขนาดนี้ที่ไหนก็ได้ในราคาที่ถูกกว่านี้ เขาตอบกลับมาว่า ถ้าคุณหาซื้อบ้านแบบนี้ได้ก็ดีครับ แต่มองดูต้นไม้ตรงนี้สิครับ 1 ต้น 2 ต้น 3 ต้น 4 ต้น เมื่อใดที่ผมเริ่มต่อรองราคาบ้าน เขาก็จะเริ่มนับจำนวนต้นไม้ สรุปแล้วเขาขายต้นไม้ทั้ง 18 ต้นด้วยราคาสูงลิบ พร้อมกับแถมบ้านอีกหนึ่งหลัง นี่แหละคือยอดนักขายตัวจริง เขาฟังจนกระทั่งค้นพบว่าสิ่งที่ผมต้องการคืออะไร แล้วขายสิ่งที่ผมต้องการ ผมเคยผิดหวังกับการขายมานับครั้งไม่ถ้วน ปล่อยให้ลูกค้าพาเดินวนไปวนมารอบๆ ยุ้งเก็บเสบียงของโรบินฮูด ต้องคอยหาคำตอบดีๆเต็มไปหมด หากมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขัดจังหวะ พวกเขาก็จะหันไปรับโทรศัพท์พร้อมกับบอกผมว่า เรื่องนี้ขอผมคิดดูก่อน ยังไม่อยากทำอะไรตอนนี้ หลังจากผ่านการลองถูกลองผิดมานับครั้งไม่ถ้วน ผมจึงค้นพบว่าสิ่งที่ผมต้องทำก็คือเห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาพูด จนกว่าผมจะพบว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้พวกเขาไม่ยอมซื้อ ลูกค้าหลายหลายคนพยายามทำให้คุณหลงทางในอีก2บทข้างหน้า ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าผมใช้คำถามง่ายๆเพียง2ข้อ ช่วยให้ผมตัดสินใจได้ว่า ข้อโต้แย้งของลูกค้านั้นจริงหรือไม่ และวิธีการที่ผมค้นพบนี้มีประสิทธิภาพสูงในการดึงเอาเหตุผลที่ซ่อนเร้นอยู่ออกมา สรุปปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับการขายก็คือ 1. ค้นหาความต้องการพื้นฐาน 2. ค้นหาประเด็นหลักหรือจุดอ่อนที่สำคัญ 3. ยึดอยู่กับประเด็นหลักนั้นตลอดเวลา และก็จบบทที่ 10 ไว้ณคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าบทที่ 11 ทำไมคำที่สำคัญที่สุดในการขาย สวัสดีค่ะ